ไปดูเรื่องราวของการท่องเที่ยวกันบ้างโควิดจะเรียกว่าซาไหมก็ถือว่าอยู่ในสถานการณ์ที่เราควบคุมได้แล้วกันทุกคนดูแลตัวเองเป็นอย่างดีแต่ว่าการไปเที่ยวเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราก็อัดอั้นตันใจเก็บไว้ไม่ไหวใช่ไหมไม่ไหวใช่ไหมคะไปเที่ยวกันไปที่ไหนล่ะไปล่องแพลำน้ำวางที่ภาคเหนือกันดีกว่าตอนนี้บรรยากาศดีมากเลยค่ะ
ใช่
ไปค่ะเตรียมกระเป๋าเตรียมอุปกรณ์ไปล่องแพหาอะไรไปกินกันด้วย
นี่ โอ้
แล้วดูคนเยอะเหมือนกันนะ
นะ
เออช่วงวันหยุดยาวแน่เลย
ใช่ถูกต้องแล้วค่ะสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะก็ไปท่องเที่ยวกันแบบนี้ทั้งครอบครัวเลยบรรยากาศที่อำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้ก็เลยมีนักท่องเที่ยวมาล่องแพกันคึกคักหลังจากที่สถานการณ์โควิดเริ่มดีขึ้นอากาศมันเริ่มร้อนแล้วเข้าสู่หน้าร้อนก็อยากจะไปเที่ยวธรรมชาติอยากจะไปเล่นน้ำให้สดชื่นหน่อยใช่ไหม
อา จ้ะ
รวมถึงเรื่องของปัญหามลพิษหมอกควันต่างๆก็ดีขึ้น
อา
หลายๆคนไปเที่ยวกันนะคะทีนี้คุณผู้ชมอาจจะเห็นว่ามีหลายคนไปเที่ยวกันเยอะ
ครับ อืม
บางจุดบางพื้นที่อาจจะต้องรอคิวกันหน่อยบางแพนี่คือไม่ว่างเลยอะค่ะ
คือก็ไม่อยากให้แออัดไง
ใช่นะคะคือทางผู้ประกอบการเขาก็มีการรองรับเตรียมความพร้อมดีแหละแต่ว่าถ้าเห็นแล้วเนี่ยมันไม่น่าจะปล่อยให้เข้ามาได้หลายคนแบบนี้ผู้ประกอบการเขาก็ต้องบริหารจัดการส่วนนักท่องเที่ยวบางกลุ่มเองเห็นว่าตรงนี้คนเยอะแล้วเขาก็ไปหาสถานที่พักที่อื่นเอง
อืม ครับ โอ้
นะคะไปนั่งจุดอื่นเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อา
ตามริมลำธารบ้างแหละบางส่วนก็เตรียมอาหารเตรียมเครื่องดื่มมาเองเหมือนกัน
ครับ
บางกลุ่มถึงกับต้องนั่งตั้งวงดื่มกินกันบริเวณกลางน้ำเพื่อความผ่อนคลายสบายใจ
โอ้เหรอ
แต่ว่าต้องเตือนกันว่าช่วงวันนี้นะคะอาจจะมีฝนตกหน่อยในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างซึ่งเชียงใหม่เนี่ยอาจจะไม่ได้รับผลกระทบมากก็ยังคงเป็นเรื่องของอากาศที่ยังคงหนาวเย็นอยู่ในบางพื้นที่
ค่ะ
ครับ
นะคะแต่ยังเป็นช่วงบรรยากาศที่เรียกได้ว่าเที่ยวกำลังสนุกแหละนะคะช่วงมีนาเมษาแบบนี้คนกำลังจะไปเที่ยวกันยังไงก็ตามคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยไปได้นะก็ดูตามมาตรการของแต่ละพื้นที่ที่ไหนเขาเข้มงวดเขาให้ทำอะไรยังไงบ้างก็ปฏิบัติตามกฎเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดเราจะได้มีเวลาไปเที่ยวกันนานๆนะคะ
ครับ อ้อ อะแต่บอกแบบนี้แล้วกันตามน้ำตกต่างๆแบบเนี้ยก็รักษาความสะอาดกันด้วยแล้วกันเนาะ
อันนี้ถูกต้องอย่าไปทิ้งขยะเกลื่อนกลาดเนาะ
นะ
ค่ะ